สวัสดีครับวันนี้เฮาสิไปแห่กฐินวัดไทยซอนานเด้อครับเด้ออันนี้เฮาสิไปเฮ็ดโรงทานคือเก่านะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเข้าช่วงสายบุญเด้ซุมื้อนี่ เจอกันซอนานนะครับเด้อครับเจอกันนะครับผม อ้าว พอคนบ้านเดียวกันเนาะครับเนาะ ของเฮาก็สิเอา ของโรงทานเฮาไปลงก่อนเดี๋ยวจังจะเอารถมาจอดเด้อจ้าพี่น้องเด้อโอ้คนหลายมากครับมีแต่คนไทยนะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ผมก็มาถึงวัดแต่เด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดวัดเดี๋ยวก็ สิเอาโรงทานเฮาไปลงไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารถมันจอดทางในบ่ได้เนาะมันสิเต็ม โอเค ขนของกันนะพี่น้องเด้อ ก็ลงมาขนของตัวให้ท่านว่าลงมาขนของสวยนะ
อายุใส่ตอนนี้นะ
อยู่ทางหน้าวัดนี่แหละ
เออเอาเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
โอเคเดี๋ยวหาคนมาขนสอย โอ้สวัสดีครับฮอดเด้อพี่น้องเด้อเอาน้ำเอาน้ำซื้อน้ำมา
ไปจ้ะ
นี่
บอกแบง
ฮะ
ทุกท่านที่ตั้งต้นกฐินมามีเก้าอี้อยู่ด้านในโยม
อ้าวมาได้อยู่เนาะ สวัสดีครับ
ต้นกฐินรักษาไว้ก่อน
สวัสดีครับ
อย่าให้ขาดอย่าให้หายไปไหนนะเดี๋ยวจะได้มาถวายหลังจากที่เราเข้าขบวนแห่ในเวลาเที่ยง
ว่ามันเจ้าเมาอยู่ทักไทยบ่แม่นเนาะ
โรงทานอยู่ด้านบนวัดชั้น
อันนี้
4นะคุณโยมโรงทานด้านบนวัดชั้น
นักประพาสมาจากไสเนาะครับ
4 เดินขึ้นไปได้เลย
บ่ คนบ้านเดียวกันตัวนี่
เต้นอยู่ไหน
บ่รู้อยู่สุดๆเป็นไงเข้าวัดความรู้สึกได้เข้าวัด บ่
อย่ายืนนะคุณโยมเข้ามาข้างใน เข้ามา
ครับ
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกดอกไม้ร่วมต้นเสียบต้นกฐินร่วมกันนะคุณโยม อยากจะเกิดมาพบมาเจอกับใครในปีหน้าก็มาทำบุญร่วมกันถ้าไม่อยากเจอก็อยู่ห่างๆกันไว้นะคุณโยม อยู่ห่างกันไว้บางคนถึงขนาดเป็นล็อกกุญแจที่โซนทาวเวอร์ก็ไปสะเดาะออกก็มีนะคุณโยม คนไม่ใกล้ไม่ไกลคนใกล้ๆวัดนี่แหละคุณโยม
เดี๋ยวเราจะไปหาทีมงานกันเนาะ
บ้าง
มาลงท่านใช้อันเดียวกันบ่นี่
อันเดียวกันอยู่ไหนก่อน
บ่อยู่สุดๆคุณว่าซั่นโทรไปแล้ว
ทำบุญ12 ราศีตามปี
โอ้อันนี้ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ขนของไป อ๋อเนี่ยท่านว่า อันนี้เราก็จะมาขนของกันนะพี่น้องเด้อลงทานเฮา โอ้คนหลายแห่งครับพี่น้อง วันนี้จะมากินอะไรครับ ไหนไหน โอ้คนหลายแห่งนะพี่น้องเนาะ เบิ่ง
ความไอ้บวชมันระวังมือ
ได้ เอาอ๋อมาเนาะงานนี้ กินข้าวแล้วบ่ อยู่นี่เองอันนี้โรงทานยังครับพี่เนาะ อันนี้เป็นยังเนาะโรงทานยังเนาะ
ลาบจ้าลงทานลาบ
ลาบสด
จ้าลาบสด
โอ้ย ตอนนี้ ไอ้เสียด
ฮะ
ยกน้ำแล้วเร็ว
เออ อ้าว
ตาเนาะ
โรงทานยังอันนี้
นี่ไง
โรงทานฮอแม่นบ่ ใช้ถุงเจ้า
โซจู
ใช้ถุงน่ะ อย่าว่าแล้วข่อยเอากระสอบมาเด้อนี่
อย่าบังหน้าลาด
อ๋อโอเคโอเค
เจ๊แบงค์ได้อะไรมา
ได้น้ำไปเอาน้ำก็ได้ โอ้น้ำแจกก็โอ้คือหลายเลย นี่
คนละสองแผงนะ
มองเห็นทางอยู่บ่อาย
เห็น ครับมื้อนี้ได้หยังมาเนาะครับเนาะสัมผัสเนี่ย
มาเยอะแยะเลยค่ะ
อันนี้คือหยังครับชาโอ้
ชาเย็นค่ะ
ชาไทย
ชาไทยนะคะ
ชาไทยนะครับ
จากร้าน
มาจากร้านไทยใหม่พัทยา
ไม่ใช่นี่ของ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โลตัสยูซอง
ของโลตัสยูซองนะครับนี่นะครับ อันนี้ น้ำดื่มจากทีมงานแบงค์ตอบสดนะครับอันนี้ แยกกันมาต่างหากด้วยนี่ โอ้ได้ยังกินเนาะจ้ะ
ลาบจ้ะ
โอ้ลาบหมูฮ้อนๆ
ลาบสุก
มืดฝ่ามั่วดินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้
ฮัลโหลแบบฮัลโหลแบบ
เอาไปเลี้ยงข้างหน้าตรงนั้นน่ะได้ตรงนั้นน่ะได้
อันนี้ 5 บาทนะครับเนาะนี่5 บาท10 บาทจะบ่สวดบ่10 บาท เป็นต้นเฮาเนาะพี่น้อง โอ้ขอบบุญเป็นตาอุ่นๆเนาะ น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
จ้ะสั่งงานเลย
ฮ้อนๆเนาะ
ข้าวหมูทอดผักทอดจ้ะ
เป็นตาแซ่บ
มันเป็นพริกนะ
โอ้โรงทานน้ำของเราเองนะครับทุกคน โอ้ขายดีบ่เนาะครับเนาะ ชาไทยแซ่บๆครับชาไทยแซ่บ
มันแซ่บกว่าคนขายอยู่บ่คะ
ๆโอ้ยก็บ่แซ่บซ้ำเนี่ยเนาะ
ลาบลาบ ลาบลาบพัทยาจ้า
ไม่ขอเล่าเลย
ขนมจีนก่อนจ้า
กินนั่นแหละเอา
บ่
คือสีโฆษณาวะ
มาถ่ายเบิ่งโอ้ฮ้อนๆเลยเนาะโอ้ ฮ้อนเลย
ช้อนจ้า
โอ้คนหลายเนาะมื้อนี้ พาเบิ่งย่างเบิ่งแนวกินเนาะ
จ้าเจ๊ทำไมเจ๊ขายดีจัง ทำไมขายดี พูดถึงเราเร็วๆ เราใต้ก็เนี่ยนะคะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้อยก็ว่ามันบุญข้าวปุ้นเด้อนี่ ของหวาน โอ้บรรยากาศดีนะครับเนาะบ่หนาวปานใด มืดฟ้ามัวดินฟ้าขนมไทยก็มี เบิ่งบรรยากาศกันนะพี่น้องเด้อ บ่ทันหิวข่อยก็ได้ แต่แซ่บ อ๋อ นี่คำซ้ำอยู่ดาว โอ้พี่น้องเนาะกำลังมาเลาะทายเพิ่นเอาอันของหวานให้เนาะจะสิไปกินเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ โอ้ โอ้คือขายดีแท้เนาะทางนี้เนาะ นี่เด้ เข้าให้ เว้าสรุปแล้วได้บทสรุปแล้วบุญข้าวปุ้นมื้อนี้ไปไสก็มีแต่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น เขา อยู่พุ่นน้ำแกงเขียวหวานเด้อข้าวปุ้นนะพุ่นน้ำแกงเขียวหวานน้ำเงี้ยวอยู่นี่ไปสำรวจมาเบิดแล้ว
แบง
ฮะ
แต่มา
มีบ่
เด้
ตามหากล่องมาคุงกันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ส้มตำ
เอออยากพอดีครับ
เอาอยากพอดีเหรอคะเอาเลยค่ะพี่
โอ้ยถ่ายขอถ่ายนะครับเบอร์
เอามะนาวหนูไปนะพี่หนูจะไปตำ
เหรอนี่บ่ครับ
จ้า
เอาโอ้
ค่ะ
เอาตำบักหุ่งนี่นะไก่ย่างอยู่
โอ้
พี่ส้มตำ
ครับโอ้ยเป็นตาเสียบครับเป็นตาเสียบครับ โอ้พี่น้องเอ้ยได้เดี๋ยวตำบักหุ่งไปตามหาไก่ย่างก็ มาครับให้เต็มๆให้ผมเนี่ย
อันนี้จะไปถวายพระ
อันใดครับ
จ้าหยิบเลยจ้าหยิบเลยหยิบเลยจ้าอีกไหมแม่เอาอีกไหม
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับโอ้ยแซ่บๆใครอยากตำบักหุ่งนะ
แม่ลูกศิษย์พร้อม
เอ้า ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ชอบพี่เจ้ามาน้ำไผ่
มาตะหมูวานอันนี้เซเลบดังเสียแทจอนมาเอง
โอ้หาว่าเป็นยูทูบเบอร์
นี่รวยที่สุดในแทจอนนะคะ
เป็นยูทูบเบอร์นะครับ
เราค่ะ
น้องซื้อวานแนวใด
ชื่อดอกแก้วค่ะ
โอ้
ก็จะเอาลง
ยิ้มเรียกดอกทองมาให้
โอ้
ของช่องของเขาเอง อันนี้พูดจริง
ดอกแก้วค่ะ
ยูทูบฝาก YouTube ช่องคลอดด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
อย่าลืม add ไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ใครเห็นค่อนข้างก็ได้ YouTube กูกับเป็นแล้วนี่ล่ะ
เอา ต้องจังซี่แล้วเนาะ
แต่ผู้ไหนแต่ผู้สาวงามแต่กับสัมผัสโดนอ่ะนะ
ต้องสัมผัสมาสัมผัสผู้สาวได้มั้ยนี่ จะไปหาเบิ่ง ว่าเขาเจ้าขายยังไงเนาะพี่น้องเนาะ มีขนมจีนส่วนมากนะครับวันนี้ โอ้แกงไตปลา เป็นตาเสียบ สดร้อนๆก็จะเสียบ ขอบคุณครับโอ้นี่นะครับ ไตปลา เขาจะปรุงก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอสัมภาษณ์นะครับ มาขายยังเนาะครับเนี่ย
ใจเย็นนะจ๊ะค่ะ
อ๋อ
ใจเย็นค่ะ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บค่ะนะคะก็แซ่บค่ะ
เดี๋ยวผมไปเอาถุงก่อนนะครับ
นะครับตรงโรงทานด้านบนได้จัดเตรียมไว้นะครับสำหรับบริการ
เดี๋ยวก็จะ พามาถวายเพี้ยนเนาะพี่น้องเนาะ
โรงทานอาหารเครื่องดื่มผลไม้แยะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานทุก
นี่
ได้เริ่มทำบุญตักบาตรนะครับเวลากำหนดการโดยประมาณคือครับดูตามความเหมาะสมดูตาม
พระเกาหลี มีแม่ซี่เนาะครับวันนี้เนาะ โอ้คนหลายเลยผม
โยมมาลีมาดูภิกษุณีหน่อย
มากินเลยเอาตะเกียบไหม
มาว่าลงท่านซอยจูเนาะพี่น้อง
ค่ะ
อำลำอำลำ ในการมีบ่อยู่นี่บ่ไปเอาคนหน้าจักจานหนึ่ง แต่การอยู่ได้แต่การอยู่ ตำดีเนาะ พระเจ้าตำดีนะ เอ้าเบิดแล้ววะครับปุ่นเจ้า เมื่อแล้ววะครับบัดนี้ ซื้อว่าจังได เจ้าซื้อว่าแนวใด ฮะ อ๋อสมุ ผมมีหยังเรา ถามซื้อ น่ารักครับน่ารักสัมผัสนะครับมาแต่ทางไหนเนาะครับเนาะ
มาจากอาซานค่ะ
โอ้อยู่ใกล้ๆนี่เอง
เสียดาย
โอ้ยเรามาจากไหน
แทจอนไง
มาจากแทจอนนะครับ
2 ชั่วโมงเนาะค่ะแทจอน
ปีนาถ้าไปแห่กฐินวัดแทจอนนะครับกำลังที่สร้าง โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนหลายแฮะ แม่นบ่ครับแม่นบ่
พี่หยิบเลยค่ะ
อ้าวผู้ใดบาทนี่
ไปโซที่ไหนนางก็บอกมานี่ไง
รอ
โซ่ใส่มันมีเมาค่ะกระถินด้วยดิโอ้ยสวัสดีอุ้ยดูด้วย
โอ้สวัสดีครับมากับไผเนาะครับ
มากับเอา
แซ่บบ่ อ้ายไปต้มมาแต่ตี 5ผมบ่ได้นอนเด้อเมื่อคืนที่บ่ได้เฮ็ดบุญน้ำกันอยู่บ่ศาสตร์นี่
ไอ้ที่สิ
ฮะไปเฮ็ดบุญน้ำอ้ายอยู่บ่
ได้บุญร่วมชาติตะวันร่วมกันบ่
ครับ
ยังไม่ได้กินขนมจีนเลยเนี่ย
อ๋อมันต้องตักให้แล้วจังหวะนี่เบิ่ง
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาแล้ว
โอ้ยเฮาก็มาก
ด้านในด้านฟ้าด้านขวาหยิบเลยค่ะกาแฟ
มากับหมอลำเฮาคือบ่ลำล่ะมื้อนี้
เมียแห้ง
อาม เว้าไทยหรือเว้าเกาหลีเนาะจ้าเว้าเกาหลีได้ดิเบิ่งส่งเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เด็กน้อยยาน ลูกเอาดู
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้ง
เออบ่คอย
บ่เอา
ลูก
แต่ขอหน่อยหน่อย
มาไม่เร็วเอาอะไร
ค่ะ
แม่บอกแล้วอย่าต้อยดู
น้ำตาสิไหล สัมผัสว่า
น้องซื้อว่าแนวใด
น้องซื้อว่าจากไหนถ้าน้องเบาๆไอ้สีซื้อตามประหูให้กินได้เลยค่ะ
น้องซื้อว่าแนวใด
น้องซื้อว่าจากไหน
เอาคือเว้าสัมผัสก่อน
บอกว่าเป็นเขินอยู่ยาเฝ้า
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน แป๊บนึง
เนาะเนาะ
น้อง
น้อง
น้องซื้อว่าแนวใด น้องซื้อว่าแนวใด
อย่าหาถ่าย
เอาน้องคือบ่มีชื่อ น้องซื้อว่าจังไดครับ
เขาไม่ได้ห้ามเสียงดังลูกเขากลัวเรา
ชื่อปอยบ่ครับ มาแต่ไส
พี่คนสวยหยิบได้เลยค่ะ
บ่แม่นอยู่เกาหลีนี่อยู่แถวใด
กาแฟร้อนร้อนหยิบมาเลยค่ะ
โอ้ข่อยมุกดาหารนะครับติดกันกับนครพนม
หยิบได้เลยค่ะพี่ค่ะ
แม่นเฮียบ่ไกลปานใดเจ้า
เอาแล้ว
ห้างกะมาบ่ครับ ห้างกะมาบ่ บ่แม่นห้างกะมาบ่วัดนี่ อ๋อกินข้าวครับกินข้าว
แม่เอาดีๆนะมึง
น้องซื้อว่าแนวใด
5 2 3 ID
เกลจ้า
ระหว่างเงินมัดนี่กับข่อยเจ้าสิเอาอันใด
ไลน์ แม็กแมมคิมโกเอ ค่ะ
อีหลีบ่
ขอบพระคุณค่ะ
คันตอนนี้สิเครียดได้บ่
บ่ตอบแบบ
เอสองตัวเกียร์ค่ะน็อกมืดค่ะ
บ่ตอแหลแต่ว่าก็เลือกเจ้าเนาะก็ว่าแล้วเนาะ
เอาเงินมาละ
เขาอยากให้ข่อยสัมภาษณ์เจ้านะ ให้ข่อยสัมภาษณ์เจ้านี้เขาบ่ตีดอกน้องชื่อว่าแนวใด ระหว่างข่อยกับเงินมัดนี่เจ้าสิเลือกกันใด
เพราะว่าไม่จ่ายค่าตัวฉัน
ว่าบ่เลือกข่อยเลยบ่
ไม่จ่ายค่าตัวฉันเลยได้ที่
เจ้าเลือกข่อยจะได้หลายกว่าเงินมัดนี่
ไอ้ซื้อว่า
เจ้าชื่อว่าแนวใด โอ้หน้าวีพี่เสื้อแม่นบ่ครับ ระหว่างข่อยกับเงินมัดนี่เจ้าสิเลือกกันใด
เงินค่ะ
โอ้เจ็บจี๊ด
เขาก็เลือกเงินน่ะล่ะเลือกแล้วเขาก็จะมาเอาเจ้าคือเก่า
อ๋อ
เลยใช่ไหม
เอาแม่นสาวหยาดกาฬสินธุ์บ่เนาะจ้ะ
แมนเจ้า
โอ้รวยเนาะซุมื้อนี้
บ่แม่นรวย
บ่รวย
แหม่มคิงโพดำตองเอกค่ะ
อ๋อ
ขอกาแฟเหรอคะ ได้เลยค่ะปลาเดี๋ยวหนูเอาให้นะคะ
ขายเป็นบ่เนาะจ้ะขายเป็นบ่เนาะ
อย่างอยู่ทางไหน
เอา 5 บาทหรือ10 บาท
คนเราต้องมีครั้งแรก
5 บาทหรือ10 บาทนะจ้ะ แม่ค้าก็ให้หลายจนได้เบรกเนาะคนซื้อก็ได้ เขาวัดก็เป็นเนาะ ไม่คิดนะว่าจะเจออยู่วัดเนี่ย
ถ้าไม่หยุดถ้าหยุดถ่ายมันจะคุยกับพี่อยู่
เออ
ฮะ
หยุดถ่ายเพราะว่า
โอเคโอเค เจ้าซื้อว่าจังได
หลับกินแล้วหลับอยู่ไหนอะ
เจ้าซื้อว่าอะไร
อันไหนร้อน แต่กาแฟเย็นๆ
พูดไทยใช่ไหมครับ หรือว่าพูดอีสาน
คนเหนือ
ชื่อว่าอะไรหรอ อุ้ยสัมผัสซื่อๆเจ้า มาแต่ไสเนาะครับมาจากไหนนะครับ
อาสาม
อ๋อไม่ไทย
ลำปาง
อ่า
หยิบได้เลยค่ะ
มาจากลำปางนะครับเนาะ
ข้าวหมด
กระสุ่มกระช่วยบ่ครับ เอาคือหัวในขาคือหัวแอบแฝงโอ้ขายดีเนาะร้านนี้เนาะ ขอสัมผัสเลยครับกำลังขายยูทูบ เดี๋ยว เขาจงมาให้เยอะ เป็นตะเสียบนะครับใส่ผงชูรสได้บ่
โลนอนข้างล่างค่ะ
โอ้ถ้าใส่ร้ายสิกินนะ
ได้ทางว่าแซ่บพอสูไหมค่ะหรอคะ
นี่
แค่ว่านี่จ้ะ
ว่าอยู่เป็นยังคือเรือหลายแท้
อันนี้หวานหวานด้วยนะคะแซ่บแซ่บ
กินน้ำกันก็สิ
โอ้ย
ไปกันเลยครับ
เลย
เดี๋ยวสิกลับมากินแกงเขียวหวาน ลงท่านกันครับคือว่าท่านนี่สิ
ทานเห็นอยู่ว่านี่กำลังทาน
คนเกาหลี พูดไทยได้เหรอครับ
พูดไทยได้ชัดมาก
โอ้คนเกาหลีครับทุกคน ชาวเกาหลี
อ๋อคอร์สนี่
เกาหลีแท้ๆนี่เหรอครับ
เกาหลีแท้ๆคุณงงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่นึกว่าเป็นคนไทยแกล้ง
เจ้าก็จะว่าเกาหลีกับเกาหลีต้องกันจะเป็นตัวให้ยัง
อันคุกสลัมเหนือ แต่ มีรถเลยเหรอ
ยัง
พูดไทยคล่องเกินไป
ยัง
น้องคือว่า อันนี้มาให้ร่วมท่านหรือมาท่านที่สุดครับ โอ้มาท่านที่สุดแล้ว
แจกว่าแล้วเนาะ
อ๋อเบิ้ลระบอก เนี่ย ซื้อยังก่อนนะลืมแล้ว
หมอมแบมจ้ะ
ฮะ
หมอมแบม
โอ้บอมแบมเป็นคนจังหวัดไหน
ชัยภูมิจ้ะ
อ้าวคนดาบ้าน มุกดาหารนะครับอัน
อ๋อไกลๆ
เบิดเราบอกแกงเขียวหวานเจ้า
ยังจ้ะยังอยู่จ้ะยังอยู่
คอยว่าสิกินอยู่แต่คน
มากินได้จ้ะเนี่ย
ย่านติดใจอะไรเงี้ยเลยอดใจบ่กินหรอกครับขอบคุณหลายๆน้องบอมแบมนะครับเนาะ ฝากติดตามนะครับ โอ้อะไรนะครับเงินต้นเงิน สวยนะครับโอ้โห โอ้ทำบุญสดๆครับ
ท้าวเวสสุวรรณพุทธ
ทำบุญสดๆ เบิร์ตามเบิร์ตาม
เรียบร้อยข้างล่างก่อน
เขาแห่บ่ฮอดจ้อย
สาธุ
ลำโพงอยู่ใส่
ขอนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปครับไปข้าง
ทางหลังบอกว่ายังแห่บ่ฮอดอยู่เด้อ เอาต้นไปตั้งนะแม่ครับพี่น้องเขาตั้งเบิดได้ต้นพู แล้วเสร็จแล้วครับทั้ง
ไปตั้งเบิดเลยจ้ะ
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว
เจ๊แบ่งเข้ามา
ของวัดมาก่อนแล้วเอวะเม
บอกเสร็จก็หิวเข่าวบ่เนาะจ้า เบิดแล้วบ่ครับ
เดี๋ยวจ้าแป๊บนึงจ้า
โอ้แซ่บดีตัวนี้โอ้ยาวเด้อ
โอ้ยแซ่บแซ่บมาก็ไม่ขาย
เจ้าสิทาที่หลังนะข่อยนะ
ไปก็ไป
ทาที่หลังให้เขาก่อน
แซ่บมาก็ไม่ขาย
อย่าบอกอย่าเฮ็ดให้ข่อยสงสัยหลาย
แซ่บหลายก็แกงทอด
นอนบ่
ข่อยสงสัยแล้วอ่ะ
เมื่อนอนบ่หลับอีกแล้วข่อยมื้อ
ใช่เอาเสียงผมอยู่ขยะข่อยบ่
บ่นะข่อยบ่ได้กินเหล้า บ่ข่อยบ่ได้กินเหล้าเด้ เจ้าก็ว่าไปเนาะข่อยว่าเป็นเจ้าเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้เหลือบักหลายเด้อครับหมอใหญ่ๆเนาะ เสิร์ฟเย็นๆเป็นบ่ได้เด้ต้องถามมันร้อนจักหน่อย
นั่นแหละเราผู้ใดบอกแม่ค่ะข้าก็ไปเต้น
โอ้ยจังว่าอยู่บ่เปิดแก๊สไว้เนาะ
แป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะจ๊ะ
อุ่นก่อนบ่จ้า
อุ่นก่อนอุ่นก่อน
อุ่นก่อนเนาะบ่ได้กินก็บ่ยอมเมื่อเด้อมัน
ได้กินแท้จ้ะได้กินแท้ ขนมจีนแกงเขียวหวานทางนี้ยังเหลือนะคะ
ถ้าเกิดมาโดนแล้วบ่ครับมาเกาหลีโดนแล้วบ่
เดินเติมเลย 6 ปีจ้ะ
โอ้
อ๋ออยู่โรงงานเนี่ย5 ปี 6 ปีแล้ว
โสซ้ำกันซะนะ5 ปีโอ้ตาเสีย
ออกจากงานเราพากันได้เที่ยวขึ้นไป
แจกน้ำมัดแน่มาใช้น้ำมัด
แจกน้ำมาได้เนี่ยอีหยัง
หล่อคอเบอร์เนาะ
หล่อครับเลย
ได้ร้อย
เก็บไว้ครับพาเทื่อมือนึง อยากง่ายงอกง่ายงาน ติดต่อได้
ติดต่อไปได้เขาแก้ได้บ่จ้ะ
ได้
แป๊บนึงนะจ้า ที่ใส่จ้ะ
แค่จอนครับ
แค่จอนอ๋อ
อ๋อนี่ดูอยู่ป่ะ
เขาก็ให้อยู่แค่จน
สดฮ้อนๆคือสิแสบเนาะ
มันก็หอนไหนไหม
มันหอนบ่ไอ้
โอ้ฮ้อนๆมือพวงเบิดเนาะ
แบ่งมาน้ำกันกับพระเจ้าบ่นี่
เด้มานำกัน
มากันสองคนนี่
มาสองคนแต่ว่ากลับสาม
นี่ก็เจ้ามาจะแค่จอน
คือดูดีแท้
เอาถามแม่เพิ่นเมื่อกี้นี่ไหม
อ๋อกะสิกลับน้ำก็ได้ตัวรถว่างนะ
รถเพิ่นนี่ เธอ
กลับน้ำบ่ล่ะกะส่วนกลับอยู่นี่
ไปส่งบ่ล่ะ
อยู่ไสล่ะ
ก่อน
อยู่
นั่งรถเมล์กลับนั่งรถเมล์เหรอรถเมล์อยู่นี่ไปรถเมล์อยู่หน้าอุ้ยเปิดหน้าไม่ฉันนี่ฉันเปิดว่าอะไรฉันเจ็บมือ มีผู้ชายไว้ทำไมมีไว้ใช้
เสียเลือดเสียเอา
เอาบ่ไปหยังบ่ไปหยังแค่นี้
บ่เป็นหยัง
บ่เจ็บไก่หัวใจ
แสบแห้ง
สวดนี่นี่สวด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 ได้แบ่ง
โอ้ก็อยู่ด้วยกันนี่จะโสด
อยู่ให้จอนน้ำกัน
มาด้วยกัน
เดี๋ยวมาเรียก
โสดตลอดชีวิต
เนี่ย
โสดหมดโสดหมดเลย
โสดเลยเนาะ
สาวเหียนมันเด็
บ่มีเจ๊จิ้มเขาปลาบ่
เจอเขาปลาบ่เดียว
สาวเหียนเป็นไงไปไหน
เจอกันเหรอ
หามึงเอ้ยมึงก็ไปเป๋เขาคักเทปกปอบ
โอ้ยตอนนั้นบ่รู้เขา
ตัวหลายเนาะ
ปล่อยดีเลย
เงินมันเหลือใส่เงินมันเหลือใส่
ถามเขาว่าอ้ายอ้ายก็เลยโอ๊ยอ้ายบ่ มันมาแท้บ่แม่นซื้อไว้มา
เราไปกินหมูกระทะกินตำบักหุ่งว่าสันโซ่สเต็ปอาหารไทยเขากิน
โอ้จะมา ดูดีแท้
เลี้ยงบ่เสื่องก็นี่ เลี้ยงเขากันเลยนะแบง
โอ้กระถาอยู่
ถาก้อนเด้อ
รอกลับนี่
ถาก้อนเด้อแบง
โอ้
ท่านรวยอยู่
กระถาเสมอ
เปล่าดีเด้นี่
ปีหน้ามาอีกบ่
พอรถแห่เลยบ่พี่นะ
รถแห่อยู่ไสเนาะ
ไว้ให้แล้วคนสำหรับจิตอาสาเก็บไว้
132 ล้านวอนนะครับ เป็นเงินไทยประมาณ3 ล้านกว่าบาทนะพี่น้อง